รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตลาดสดพระราม นี่ไง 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 เออ ใหญ่ไหมใหญ่ไหมใหญ่ไหมใหญ่นะ ใหญ่นะ ใหญ่นะ เออ เออ ไอ้ยา
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เออ
ดีใจใช่แล้วใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเฮ้ยแค่บ่นแป๊บเดียวนะท้องจริงๆด้วย
มาเปิดตลาดก่อนอะไรเนี่ยเอาคุณผู้ชมขา
ไม่อย่างนั้นนะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
นะคะ ขอเชิญลูกค้าทั่วฟ้าเมืองไทยมาจับจ่ายความสุขความสนุกกับเราได้ใน
ะ
ตลาดสดพระรามสี่ ดีใจด้วยนะ
โอ้
เธอเนี่ย
ย
ปากพระร่วงจริงๆพูดอะไรก็ได้บอกว่าอยากจะมีลูกมีเลยโอ้
นั่นน่ะสิเจ๊อย่าออกกำลังกายเยอะช่วงนี้เจ๊ต้องหยุดออกกำลังกายก่อนแล้วก็กินอาหารให้มีประโยชน์รองเท้าส้นสูงต้องเลิกใส่แล้วนะคะ
ใช่ใช่ อืม
โอ๊ย ไม่ได้ท้องไม่ได้มาสามวันแล้ว
โถ่
เอางี้
เออ
เรื่องท้องปล่อยให้เป็นเรื่องของเด็กๆดีกว่าเออนะเพราะว่าอันนี้เป็นคุณแม่ยังสาวค่ะเรียกว่า
เอองั้นเจ๊ไม่ท้องละ
ทำทุกอย่างได้อะในขณะที่ท้อง
ในขณะที่กำลังตั้งท้อง
ใช่ถูกต้องคนนี้เลยค่ะลีเดีย
เออ อย่า
ศรัณย์รัชต์
เย้
ไหนละสาวน้อย
โอ้โห โอเคโอ้เคเชื่อแล้ว
โอ ยคุณขา
สวัสดีค่ะลิเดียสวัสดีค่ะ
เชื่อแล้ว เชื่อแล้ว
ไม่
นี่
เธอเต้นแบบนี้เธอก็ลูกเธอออกแล้วเธอก็เต้นได้ไง
เออ ยังให้นมลูกอยู่กี่เดือนนะ
ตอนนี้ลูกเกือบจะสิบเอ็ด
แมทธิวน้อย
สิบเอ็ดเดือนนะคะ
ยังจะขวบอยู่แล้ว
ใกล้จะขวบแล้วไปดูตอนท้องไหมว่าทำ
เกือบจะขวบแล้วค่ะ
อ่า
อะไรบ้างตอนท้องดิฉันเห็นคุณทำทุกอย่างเลย
ฉันนี่ฉันมีฉันมีฉันมีนี่นี่ ที่เห็นพุงใหญ่นี่ไม่ได้กินอะไรไปนะฮะดีแล่นอยู่ในท้อง
นี่ มันยกมันยกแบบนี้ได้ด้วยเหรอคะคนท้อง
ยกได้ค่ะยกได้คือเราก็เราก็คือปรึกษาคุณหมอมาตลอดว่าแบบโอเคอยากจะเมนเทนการออกกำลังกายมา
ลิเดียค่ะ
เออ
ตลอดได้ไหมตลอดการท้องคุณหมอก็บอกว่าได้แต่ว่าในแต่ละช่วงเนี่ยอาจจะต้องปรับเปลี่ยนท่า
อืม
อ๋อ
ต่อให้จะคลอดแล้วนะคะก็ยังเอาลูกขึ้นหลัง แล้วก็แล้วก็หวดเชือกเล่น
โอ้ถูก
เชื่อแล้วว่าผู้หญิงท้องทำได้ทุกอย่างทั้งก่อนคลอดและหลังคลอด
ค่ะ
และทำอาหารทำไหมแม่ครัว
อืม เออ
อาหารปกติทำเป็นขนมค่ะ
เพราะหนู เออ
โหเขาทำขนม
ส่วนใหญ่ทำขนมแต่ว่าอาหารเนี่ยทำแบบง่ายๆพอได้แต่ขนม
กินไหมกินไหม เมนูโปรดที่ทุกคนบอกใช่เลยแมทแมทธิวบอกว่าอันนี้ใช่
อ๋อ
พี่แม่ทานทุกอย่างเป็นคนทานง่าย
เดี๋ยววันนี้เราพาไปหาสูตรอาหารมาทำให้พี่แมทธิวอีกดีกว่าเพิ่มเติมนะคะวันนี้ส่งไปแถว
เออเออ
ที่ไหนลูก
แถวตลาดรถไฟใต้ดินสุทธิสารค่ะแถวนั้นเนี่ยมีอะไรเด็ดๆอยู่นะอ่ะส่งไปเลยค่ะ
รถไฟใต้ดิน
ค่ะตอนนี้ลีเดียนะคะก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสุทธิสารนะคะตลาดที่นี่เนี่ยของกินเยอะมากนะคะแต่ว่าจะมีอยู่ร้านหนึ่งที่คนเข้าแถวนี้ยาวเหยียดเลยนะคะมีไลน์มงไลน์แมนไลน์มารับไปส่งตลอดเวลาเลยนะคะ
แหม่พูดแล้วจะหาว่าคุย ดูคนต่อแถวซะก่อนค่ะ นี่ขนาดฝนตกชนิดที่ว่าฟ้ารั่วนะเนี่ย ยังเยอะขนาดนี้ ว่าแต่เขาขายอะไรกันจ๊ะสาวลีเดีย
ตายแล้วนั่นคืออะไรทำไมมันน่ากินขนาดนี้
ขายเกี๊ยวซ่าครับ
มันคือเกี๊ยวซ่ายักษ์เหรอคะเกี๊ยวซ่ายักษ์เหรอคะ
มันคือเกี๊ยวซ่าธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ แต่ด้วยความใส่ใจของร้านคินซ่าเกี๊ยวซ่า ร้านเกี๊ยวซ่าเจ้าดังเจ้าเด็ดย่านตลาดนัดรถไฟฟ้าใต้ดินสุทธิสารของป๊าป๋าและบรรดาลูกๆ ซึ่งมีหนุ่มมินลูกเขยมาช่วยดูแลร้าน แม้จะเพิ่งเปิดร้านได้เพียงสามเดือน แต่ด้วยความอร่อยเด็ดทำให้คนรู้จักทั่วบ้านทั่วเมือง ซึ่งององลูกสาวป๊าป๋าบอกว่าเขาจะบรรจงทอดเกี๊ยวทีละสามสิบชิ้นเรียงเป็นวงกลมในกระทะแบบนี้
หนึ่งกระทะเนี่ยจะมีสามสิบชิ้น
ค่ะ
เราก็จะหยิบชิ้นหนึ่งเนี่ย สี่ลูก
สี่ชิ้นคือดูดูเขาทำมันง่ายง่ายนะคะแต่เราแค่จะหนีบเข้ามาสี่อันนี้มันยังยากเลยนะคะ อย่างนี้ อ่า
หลังจากเรียงเกี๊ยวซ่าครบสามสิบชิ้นก็เปิดแก๊สไฟปานกลางค่ะใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยเพื่อให้ด้านล่างกรอบๆส่วนด้านบนเนี่ยนุ่มละมุนลิ้นตามสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆ
หลังจากดูว่าก้นมันได้หรือยังถ้าก้นมันพอเหลืองเนี่ยเราก็ใส่น้ำได้เลย
อ่าเช็ค หา
น้ำต้องเป็นน้ำที่ต้มไว้ร้อนแล้ว
อ๋อ
อ่าเพื่อที่ใส่ลงมาปุ๊บมันพร้อมที่จะเดือด
โอเค อ่าโอเค
จากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็ค่อยๆควงกระทะไปมาจนน้ำงวด
ครับ
ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องใช้เวลาจนกว่าเกี๊ยวจะสุกได้ที่ค่ะ งานนี้สาวลีเดียก็เลยขอลองตวัดกระทะทอดเกี๊ยวดูซะหน่อย จะเป็นยังไงไปลุ้นกันเลย
จับอย่างนี้ จับอย่างนี้ ทำไมมันไม่ไปเลยล่ะ
มีตัวช่วยครับวาง
ยังไงเอ่ย
วางกระทะไว้บนขอบ ขอบตรงนี้ครับอ่าอันนี้ก็หมุนง่ายขึ้นละ
ค่ะเขาทำได้แล้ว
สาวลีเดียทั้งหมุนทั้งตวัดกระทะไปมาเกี๊ยวซ่าก็ได้ที่ค่ะ ข้างล่างกรอบเกรียม ข้างบนหนานุ่ม เป็นใช้ได้ จากนั้นก็เอาเกี๊ยวขึ้นได้เลย
เราได้มัน
เอาด้านมันคว่ำลงไป
เราจะต้องคว่ำมันเหรอ
กดมันไว้นะครับ เอียงมันไว้แป๊บนึงก่อนอ่าอย่างนั้นแหละครับ แสดง
เขาทำได้ ตึนเตอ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 
แหมดีใจเป็นลิเกออกแขกเลยนะเธอ หนุ่มมินเนี่ยเขาบอกว่าเวลาเอาเกี๊ยวซ่าขึ้นก็จะเอาขึ้นทั้งสามสิบชิ้นพร้อมๆกันสวยงามแบบนี้ละค่ะ ส่วนเวลาขายก็จะขายยกกล่องทั้งแผ่นกลมๆแบบนี้ราคาสองร้อยสี่สิบบาท แต่ถ้าใครกลัวทานไม่หมดเขาก็มีกล่องเล็กแบ่งขายหกชิ้นห้าสิบบาท พร้อมน้ำจิ้มให้เลือกไปเลยสองแบบสองรสทั้งแบบญี่ปุ่นและก็แบบจีน
เดี๋ยวเดียจะลองชิมดูนะคะกับน้ำจิ้มสูตรญี่ปุ่น ชึบชึบชึบ อืม มันดีอ่ะ
เกี๊ยวซ่าของเขาอร่อยฟินสมคำร่ำลือขนาดนี้สาวลีเดียก็ไม่พลาดค่ะที่จะซื้อฝากสามีด้วยงานนี้ขอแพ็คลงกล่องเองเลย
เรายกทั้งจานเลย
โอ้ตายแล้ว
อ่าแล้วก็
มันจะได้ไม่เอ่อไม่หลุดออกจากกันนะคะโอ้โห สามสิบชิ้นเดี๋ยวว่าคุณแมทธิวดีน่าจะหมดเลยคนเดียวนะคะหนึ่งกล่อง
โอ้หน้าตาดีจริงๆค่ะพี่
จริงๆเขาดังอยู่ในโซเชียลอยู่แล้วนะ
ใช่พี่ก็เจอในโซเชียล
โด่งดังจนกลายเป็นปัญหาเลยอ่ะ
ทำไม
ทำไมลีเดียทำไม
เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดร้านได้แค่สามเดือนเอง
อ้าวเหรอ
เพิ่งมาได้แค่สามเดือนแต่ว่า
แล้วคนแชร์กันกระจาย
ใช่คนแชร์กันเยอะมากคือที่ไปที่ร้านเนี่ยเขาต้องเปิดเป็นเวลาให้ ไลน์แมน เนี่ยมารับเพราะไม่งั้นคือมันจะล้น
ทำไม่ทัน
ทำไม่ทันเขาก็เลยต้องแบบ
การ
ใช่เขาบอกจะเปิดแค่ช่วงเวลานี้ถึงเท่านี้เท่านั้นนะเพื่อจะรับออเดอร์เพราะไม่งั้นเขาทำไม่ทัน
วันนี้เจ้าของบอกว่ายุ่งมากไม่สามารถที่จะมาร่วมรายการได้ก็เลยส่งมาเนี่ยสี่ห้ากล่องนี่แหละมาให้เราดูน่าสงสาร
ช่วงหน้าอย่างนี้ดีกว่าเราจะมาเปิดเผยเจ้าของสูตรตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะได้ยินมาว่ามาจากดอยแม่สลองนะจ๊ะเป็นเจ้าของไร่ชาอูหลงด้วยแล้วทำไมวันนี้เขาถึงมาขายเกี๊ยวได้ช่วงหน้าค่ะ
ก่อนจะไปพักเราไปดูบริการ อี เอ็ม เอส ส่งด่วนทั่วไทยจากไปรษณีย์ไทยบริการขวัญใจของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์กันดีกว่าค่ะตามหนุ่มมิกบรมวุฒิไปดูกันเลยค่ะ
เครือข่ายความสุขส่งสุขส่งยิ้มสนับสนุนโดยไปรษณีย์ไทย
อ้าวพี่มิกมารับอะไรคะ
อ๋อพอดีพี่สั่งรองเท้านะครับเข้าไปส่งที่บ้านพี่ไม่อยู่ก็เลยต้องมารับที่นี่รับปุ๊บแกะปั๊บสวยไหม
สวยค่ะฝ้ายก็มาส่งอาหารเด็กพิชชี่เหมือนกันช่วงนี้คนสั่งซื้อทางออนไลน์เยอะเลยแล้วก็ขอแบบเร่งด่วนทางนั้นเลย
เรื่องส่งของด่วนเนี่ย ต้องไว้ใจไปรษณีย์ไทยมาพี่ช่วย
ขอบคุณค่ะ
ถ้าต้องการส่งของด่วนภายในประเทศก็ใช้บริการ อี เอ็ม เอส เลยครับก่อนส่งก็ต้องหุ้มห่อของให้แข็งแรงส่งของภาคเดียวกันวันรุ่งขึ้นก็ถึงแล้วครับต่างภาคก็ไม่เกินสองวันที่สำคัญตรวจสอบสถานะการจัดส่งได้ทุกขั้นตอนผ่านระบบ Track and Trace ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ
ดีนะคะที่พี่มิกช่วยส่งของเสร็จเร็วเลยมีเวลามาเล่นกับน้องปริมอีกคิดถึงจะแย่แล้ว
อ้าวน้องฝ้ายสวัสดีค่ะโอ้โหมาส่งของด้วยตัวเองเลยขอบคุณมากเลยนะ นี่ทำไมมาพร้อมกันได้อะจ๊ะ
อ๋อบังเอิญเจอพี่มิกกี้ไปรษณีย์ค่ะเห็นแกไปรับรองเท้าที่สั่งซื้อไว้
ซื้ออีกแล้ว
ไม่เอากล่องเข้ารถให้อีกตั้งสองร้อยห้าสิบ
สนับสนุนโดยไปรษณีย์ไทยเครือข่ายชีวิตและเศรษฐกิจไทย
ตลาดสดพระรามสี่